สวัสดีครับผม Aod Smart นะครับ โทษทีนะครับพอดีผมเพิ่งตื่น อันนี้จะมาทำการรีวิวเจ้าตัว SVD ของค่าย A&K นะครับ ระบบชักยิง ตัวนี้ติดกล้องเล็งไวนะครับ ถึง หนึ่งจุดห้า ถึง ห้า นะครับ มีฝากระดกหน้าหลัง มีติดขาเสริมนะครับ body เป็นพลาสติกลายไม้นะครับ แม็กเป็นเหล็กนะครับ แม็กก็เหมือน เอ เค ทั่วไปนะครับ วิธีการใส่เอียง สี่สิบห้า แล้วก็กดลงไป เป็นแม็กโมนะครับ ใส่ได้ประมาณ สามร้อย นัดมั้ง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถอดหลังเต่าได้ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ หลังเต่าเนี่ยถอดแล้วจะใส่ยากนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ลงล็อก ก็ต้องใส่ให้ลงล็อกนะครับ แล้วถึงจะกดลง ผมเคยถอดแล้วใส่ยาก แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถครับ และที่ใส่ยากอีกชิ้นหนึ่งก็คือรางครับ ต้องปรับ มันมีการปรับนะครับ ถ้าถอดแล้ว ไม่นั้น มันจะหลวม อันนี้ผมปรับให้มันฟิตพอดีอยู่นะครับ ใส่ยากนิดนึง ก็ต้องค่อยๆหมุนน็อตแล้วก็ค่อยๆใส่ให้เข้าแล้วก็ล็อกให้อยู่นะครับ อีกอันหนึ่งที่ใส่ยาก แล้วก็ ชักยิงนะครับ ชักหนึ่งนัด ยิงหนึ่งนัดนะครับ เปิดมาจะเห็นฮอปว่ามันเป็นรอยอย่างนี้นะครับ มาจากโรงงานทุกตัวนะครับ ซ้ายขวา ไม่แน่ใจในกล้องเห็นไหม ถ้าคนเคยเล่นจะรู้นะครับ เห็นไหม มีรอยจุดอย่างนี้ซ้ายขวานะครับ เป็นเรื่องปกติ ลั่นไกตรงนี้ปรับได้นะครับ ศูนย์ แต่มีดอทแล้วก็ไม่ต้องปรับก็ได้ ศูนย์ ศูนย์ตรงนี้ก็จะมีตัวให้ปรับได้นะครับ ปืนค่อนข้างยาวนะครับ อันนี้กล้องนะ กล้องเป็นเอ่อ กากบาทปกตินะครับ เอ่อ ตรงนี้จะมีเสริมพันท้ายอยู่ในกล่องให้นะครับ มันดูกองแกงหัวเลยถอดออก โอเค เดี๋ยวลองเทสยิงกันสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปหยิบ เอ่อ เจ้าตัว กระสุนผมใช้กระสุนหนักดีนะครับ หนักถึงสี่ศูนย์เลย แต่ผมไม่ได้ให้ไปนะครับ มันราคาแพง เก็บไว้เล่นนิดนึง เพราะอันนี้ก็ถูกมากแล้วนะครับ แล้วแถมราคาค่าส่งก็แพงมากนะ มันเป็นค่าส่ง ที่เลย เรียกว่าอะไรอ่ะ มันยาวเกินอ่ะ มันก็เลยบางเจ้าเขาก็เลยไม่รับนะครับ อย่างเช่น จี แอน ที อ่ะ ไม่รับก็ต้องโยนไปให้ เอ่อ แฟด แฟดก็จะคิดในราคาที่สูงนะครับ ถ้าเป็นของที่ ยาว เทกระสุนเนี่ย เปิดอย่างนี้นะครับ แล้วกรอกใส่ไปเหมือน เอ็ม สี่ ทั่วไป แล้วก็ปั่นเหมือนปืน เอ็ม สี่ เลยครับ เหมือนแม็กนั้น พลาสติกก็จะ มีเสียงนี้หน่อยครับ ไม้ก็เหมือนกันครับ ผมจับแล้ว งานไม้ก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันมาก ผมก็เลยเลือกงานพลาสติก แต่ คนมักจะชอบงานไม้นะครับ แต่ไม้มันก็ไม่ไม่โอเคอะผมดูแล้ว ใส่ไปแล้วนะครับ ปั่นแล้วใส่แล้ว ดึง โอเค เดี๋ยวหาที่รองก่อน ยิงใส่ถุงแล้วกัน โอ้โดนโดนกระจกไม่แตกแน่ นี่นะครับ อืม ก็สนุกนะครับ แต่ผมไม่ได้เล่นไง มันอยู่นี่ นี่เห็นรอยไหม โอ้ อยากจะยิงกระป๋องให้ดูแต่ไม่สะดวกนะครับ ไม่มีคนถ่ายให้ อุ้ยชิบหายแล้วกระเด็นถูกอะไรไม่รู้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้กระเด็นถูกอะไร โอเค สวัสดีครับ